นี่แหละครับ แต่เดิมนะฮะใครที่รับวัคซีน sinovac นะครับเข็มหนึ่งเข็มสองอีกประมาณสักสามสัปดาห์นะก็จะได้รับ sinovac อีก แต่ใครที่ได้รับ astrazeneca เข็มแรกก็จะรอไปอีกประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะก็จะได้รับ astrazeneca เข็มที่สองแต่ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า ก่อนหน้านี้นะครับ คนไทยเนี่ยส่วนใหญ่นะได้รับวัคซีนก็คือ sinovac จากประเทศจีน นะครับตอนนี้จากข้อมูลล่าสุดในฉีดไปประมาณ สิบสอง ล้านคนเศษ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับ sinovac อีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เศษ astrazeneca นะถ้าเทียบ ตัวเลขแล้วก็ประมาณ หกถึงเจ็ด ล้านคนอ่ะได้รับ sinovac เข็มที่หนึ่งไปแล้วบางคนก็ได้รับครบสองเข็มไปแล้วด้วยต้องบอกงี้นะครับว่าแต่เดิมเนี่ยนะครับในส่วนของแผนการฉีดวัคซีนของประเทศไทยเนี่ย astrazeneca นี่เป็นหลักนะ นะแต่ว่าตามแผนเนี่ยจะเริ่มมีการฉีดมิถุนากรกฎาไปแต่ปรากฏว่าเรื่องโควิด สิบเก้า เนี่ย มันระบาดเร็ว นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ต้องมีการไปหาวัคซีนนะมาเสริมก็คือ sinovac นี่แหละที่สามารถหาเข้ามาแล้วก็ฉีดให้คนไทยไปก่อนในช่วงต้นและตอนนี้ส่วนใหญ่ก็ฉีด sinovac แต่ล่าสุดครับเนื่องจากว่ามันมีเชื้อโควิดนะสายพันธุ์เดลต้าหรือว่าสายพันธุ์อินเดียเนี่ยเพราะฉะนั้นครับท่านผู้ชมครับจึงจะมีการปรับแผนครับเข็มที่หนึ่ง ใครที่รับ sinovac เข็มที่สองเป็น astrazeneca ระยะฉีดครับห่างกันสามถึงสี่สัปดาห์หรือประมาณหนึ่งเดือน นะฮะก็คือใช้ระยะเวลาของ sinovac นั่นเอง เพราะฉะนั้นใครที่เริ่มฉีดเข็มที่หนึ่ง sinovac ไปแล้วนะครับ ตามนัดหมายที่จะฉีดเข็มที่สองเนี่ยก็จะได้รับ astrazeneca ซึ่งเขาจะเริ่มปรับกันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะครับนี่นะฮะย้ำนะครับว่าระยะโดสที่ห่างกัน สามถึงสี่ สัปดาห์นะครับ ไม่ใช่ สามถึงสี่ เดือนแบบ astrazeneca นะครับตรงนี้เองฮะ ต้องบอกว่าทางกระทรวงสาธารณสุขนั้นเขาพยายามที่จะบริหารจัดการ วัคซีนที่มีอยู่ในมือนะครับตอนนี้ที่มีอยู่แน่นอนเนี่ยคือ sinovac และ astrazeneca เพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปคิดถึงวัคซีนแบบอื่นไม่ต้องไปนึกถึงโมเดอร์นาไฟเซอร์ หรือซิโนฟาร์มอะไรก็แล้วแต่นะฮะต้องนึกถึงนี่แหละฮะที่กระทรวงสาธารณสุขมีอยู่ในมือ ที่จะบริหารจัดการที่จะจัดสรรนะฮะก็คือ sinovac และ astrazeneca เพื่อเกิดประโยชน์เพื่อเกิดภูมิคุ้มกันสูงสุดรับมือกับโควิดสายพันธุ์อินเดียนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับนะครับมีการนะครับบอกสูตรต่างๆเนี่ยฮะ มากมายของการบริหารจัดการนะครับวัคซีนที่มีอยู่สูตรแรกนี่ก็คือที่ใช้กันส่วนใหญ่ตอนนี้นะครับนี่นะฮะ sinovac สองเข็มจริงๆแล้วเขาบอกมันจะมีภูมิคุ้มกันเนี่ย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เขาบอกว่าภูมิมันจะค่อยๆลดลงนะฮะ ป้องกันสายพันธุ์อังกฤษเนี่ยนะฮะได้แน่นอนสายพันธุ์อัลฟาเนี่ยนะครับแต่ว่าสายพันธุ์เดลต้าหรือสายพันธุ์อินเดียเนี่ย ยังไม่มีข้อมูลทางวิชาการยืนยันได้ นะว่าจะป้องกันได้กี่เปอร์เซ็นต์มากน้อยแค่ไหนว่างั้นเถอะนี่คือสูตรที่ ประเทศไทยใช้ส่วนใหญ่อยู่นะเพราะว่าคนไทย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ฉีด sinovac เนี่ยก็คือสูตรนี้นะครับมาดูสูตรที่สองครับ นี่แหละครับ นี่ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งที่ฉีดให้กับผู้สูงอายุนะครับผู้ป่วยเจ็บโรคเรื้อรังอยู่เนี่ยฮะคือ astrazeneca สองเข็ม ซึ่งจะมีภูมิคุ้มกันเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย โอ้โหแล้วก็มันมีข้อดี คือภูมิคุ้มกันนี่จะขึ้นมาตั้งแต่เข็มแรกเลยนี่คือข้อดีของ astrazeneca นะครับแล้วก็เขาบอกว่าฉีดเข็มแรกภูมิคุ้มกันจะขึ้นสูงเนี่ยหลังจากฉีดไปแค่สองสัปดาห์เองฮะเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นมันเหมาะอย่างยิ่งเลยที่จะมาใช้กับพื้นที่ที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า เพราะพอฉีดแล้วเนี่ยภูมิคุ้มกันจะขึ้นเร็ว มันจะสามารถ จำกัดวงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้ว่างั้นเถอะนะครับป้องกันได้สองสายพันธุ์นี่นะฮะซึ่งส่วนใหญ่ในยุโรปเนี่ยจะฉีด astrazeneca และทั่วโลกเลยนะฮะ การฉีดวัคซีนที่มากที่สุดคือ astrazeneca นี่แหละท่านผู้ชมครับมาดูสูตรที่สามครับ นี่แหละครับสูตรล่าสุดเลยนะฮะเนี่ยฮะ sinovac หนึ่งเข็ม astrazeneca อีกหนึ่งเข็มจะมีภูมิคุ้มกันขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับป้องกันทั้งสองสายพันธุ์ได้เหมือนกันเนี่ยฮะป้องกันสายพันธุ์อินเดียได้ แต่นะครับภูมิคุ้มกันเนี่ยจะไม่เท่ากับ astrazeneca สองเข็มนะ นะครับเพราะฉะนั้น ก็คืออย่างที่บอกครับบริหารจัดการนะฮะเรามีทั้ง sinovac เรามีทั้ง astrazeneca ใครที่ฉีด astrazeneca สองเข็มก็ฉีดไป ใครที่เข็มแรกอาจจะต้อง sinovac เข็มที่สอง astrazeneca ประสิทธิภาพแน่นอนมันดีไม่เท่าแอสตราสองเข็มแต่อย่างน้อยๆเนี่ยภูมิคุ้มกันก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็สามารถป้องกันสายพันธุ์อินเดียได้ด้วย นี่แหละฮะสูตรที่ภาครัฐบริหารจัดการตอนนี้ นะครับแต่มีอีกหนึ่งสูตรครับตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกัน เนี่ยฮะ สูตรนี้ครับตอนนี้คนส่วนใหญ่ได้สูตรนี้แหละนะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยตอนนี้คนไทยเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะฉีด sinovac แล้วก็บางส่วนก็ฉีดครบสองเข็มไปแล้ว อย่างผมนี่ก็ฉีด sinovac สองเข็มไปแล้วเช่นเดียวกันนะเขาก็บอกเนี่ยฮะ มีสูตรนี้อีกคือรับ sinovac สองเข็มไปแล้วไม่เป็นไร เดี๋ยวรับ astrazeneca อีกหนึ่งเข็มนี่แต่เนี่ยจุดเด่นหนึ่งนะครับภูมิคุ้มกัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ป้องกันสายพันธุ์อินเดียได้สูงสุดเลยโอ้โหเป็นไงฮะ ตอนนี้เนี่ยก็คือ booster dose เข็มที่สามแล้วว่างั้นเถอะก็รอ เพราะเขากำลังจัดลำดับความสำคัญอยู่นะครับ จะ booster เข็มที่สามตอนนี้นะครับก็จะ boost ให้กับบุคลากรส่วนหน้าบุคลากรทางการแพทย์อะไรไปก่อนนะครับในส่วนประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นลำดับถัดมานะจะ boost ด้วยอะไรก็แล้วแต่จะวัคซีนชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ จะไฟเซอร์จะอะไรก็แล้วแต่หรือเนี่ยฮะจากข้อมูล astrazeneca ก็ได้ครับเห็นไหมฮะภูมิคุ้มกันนี่ขึ้น เต็มร้อยเอาว่างั้นเถอะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยและป้องกันสายพันธุ์อินเดียได้สูงสุด เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเนี่ยสูตรเนี้ย เดี๋ยวก็จะฉีดให้กับคนที่ตอนนี้รับ sinovac ไปแล้วสองเข็มเพราะ พอเมื่อวานเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขมีการปรับแผนเนี่ย คนที่รับ sinovac ไปแล้วสองเข็มเนี่ยก็สงสัยขึ้นมาทันทีอ้าว แล้วฉันจะทำไงเนี่ยเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวจะปรับเข็มแรก sinovac เข็มที่สอง astrazeneca แต่ฉันฉีด sinovac ไปสองเข็มแล้วทำไงนะครับไม่เป็นไร เนี่ยเดี๋ยวภาครัฐเนี่ยผมว่าก็จะมีสูตรนี้อีก ในการ booster dose เข็มที่สามให้เพื่อจะได้ภูมิคุ้มกันสูงสุด นะครับไม่ต้องวิตกกังวล นะครับขอให้คิดซะว่าสำหรับคนที่ได้ sinovac สองเข็มไปแล้วนะฮะขอให้คิดว่า ยังมีคนส่วนใหญ่ที่ยังไม่ได้ฉีดสักเข็มเลยด้วยซ้ำไปนะฮะตอนนี้คนไทยหกสิบกว่าล้านคนฉีดไปแล้วสิบสองล้านคนนะ ยังเหลือประมาณเกือบเกือบห้าสิบล้านคนที่ยังไม่ได้ฉีดสักเข็มเลยนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ฉีดไปแล้วหนึ่งเข็มบางคนฉีด sinovac ไปแล้วสองเข็ม ออกมาโวยวายว่าเออแล้วอะไรมาฉีดให้ฉัน เนี่ยดูซิอะไรประมาณนี้ อย่าลืมฮะ ว่าเราโชคดีแล้วที่ฉีดได้สองเข็มแล้วด้วยซ้ำไปนะฮะสองโดสแล้ว ยังมีคนอีกตั้งเยอะฮะสี่สิบล้านคนที่ยังไม่ได้ฉีดเลย แล้วเขาก็ไปเข้าคิวกันอยู่เนี่ย นะครับเพราะฉะนั้น คนที่ได้รับ sinovac ไปแล้วสองเข็มเนี่ยนะครับขอให้สบายใจได้ นะครับเรื่องภูมิคุ้มกันเนี่ยเขายังมีสูตรต่างๆอยู่นะครับและข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูครับนี่นะฮะ นี่เขายกตัวอย่างนะครับของบุคลากรทางการแพทย์เลยนะครับ เพื่อให้ดูครับว่าประโยชน์ของการฉีดวัคซีนนะครับโดยเฉพาะคนที่รับวัคซีน sinovac ไปแล้ว นะครับจะได้ไม่ต้องมาคลางแคลงใจมาสงสัยอีกนะครับเนี่ยฮะบุคลากรทางการแพทย์ครับท่านผู้ชม เจ็ดแสนสองหมื่นหนึ่งพัน คน นี่คือข้อมูลจากสบคนะครับบอกว่าฉีดไปแล้ว เจ็ดแสน คน ก็เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะที่ยังไม่ฉีดครับประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน คนแล้วก็เทียบตัวเลขให้ดูเลยครับที่ฉีดแล้ว เจ็ดแสน คนเนี่ยติดเชื้อเจ็ดร้อยเจ็ดคน อัตราส่วนคือสิบ ต่อหมื่น ที่ยังไม่ได้ฉีดครับ สองหมื่นหนึ่งพัน คนฮะติดเชื้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามคน อัตราส่วนแปดสิบสองต่อหมื่นเห็นไหมฮะ ต่างกันแปดเท่า ต่างกันแปดเท่าฮะ นะฮะบุคลากรทางการแพทย์ที่ฉีดวัคซีนใน เจ็ดแสน ติดเจ็ดร้อยบุคลากรที่ไม่ฉีดครับ สองหมื่น ติดร้อยกว่า ต่างกันแปดเท่านะฮะเพราะฉะนั้นบุคลากรทางการแพทย์ที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ก็คือและส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะบุคลากรทางการแพทย์ในฉีด sinovac ด้วยนะ นะครับมีโอกาสรับเชื้อโควิด สิบเก้า สูงกว่าคนที่ฉีดเนี่ยแปดเท่า แค่นี้ยังไม่พอครับ มีข้อมูล เกี่ยวกับเรื่องสถิตินะตัวเลขผู้เสียชีวิตด้วยนะครับนี่แหละครับบุคลากรทางการแพทย์ที่ฉีดวัคซีน เจ็ดแสน คนเสียชีวิตสองคน นะครับหรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ ศูนย์จุดสองแปด หายป่วยเจ็ดร้อยห้าสิบคน ยังไม่ฉีดเนี่ย สองหมื่นหนึ่งพัน คนเนี่ยเสียชีวิตห้าคน หายป่วยหนึ่งร้อยหกสิบแปดคนอัตราส่วนเสียชีวิตก็คืออยู่ที่ สองจุดแปด ฝั่งนี้ครับ ศูนย์จุดสองแปด ฝั่งนี้ สองจุดแปด นั่นหมายความว่าบุคลากรทางการแพทย์ครับที่ยังไม่ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เมื่อติดเชื้อแล้วมีโอกาสเสียชีวิตสูงกว่าบุคลากรทางการแพทย์ที่ฉีดวัคซีนสิบเท่า เป็นไงฮะ บุคลากรทางการแพทย์ที่ยังไม่ฉีดวัคซีนนั้นมีโอกาสเสียชีวิตสูงกว่าคนที่ฉีดสิบเท่ามีโอกาสติดเชื้อนะครับสูงกว่าคนที่ฉีดแล้วนี่แปดเท่านี่คือตัวเลขที่เขามาเปรียบเทียบให้ดูว่ายังไงเสียครับประโยชน์ของการฉีดวัคซีนเนี่ยก็ยังเด่นชัดอยู่นะครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับเพราะฉะนั้นครับเขาบอกว่าในส่วนของการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เนี่ยจะชนิดไหนก็แล้วแต่หรือ sinovac ที่เป็นวัคซีนหลักที่ผ่านมาที่มีการฉีดเนี่ยนะครับเนี่ยนะฮะหนึ่งก็คือลดความเสี่ยงในการติดเชื้อนะครับไม่ได้หมายความว่าฉีดวัคซีนครบโดสแล้วนะครับจะปลอดจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่แต่ลดความเสี่ยงในการติดเชื้อครับการฉีดวัคซีนนั้นถึงแม้จะฉีดครบโดสไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนเทคโนโลยีใดก็ยังมีโอกาสติดเชื้อครับแต่มันจะลดความเสี่ยงลงไปได้ถ้าเราฉีดวัคซีนเพราะมันมีภูมิคุ้มกันจะหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบอะไรก็แล้วแต่แต่มันไม่มีอันไหน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะแต่อย่างน้อยๆฮะมันก็ลดความเสี่ยงในการติดเชื้อได้และนี่ครับลดการเสียชีวิตได้ด้วยจริงๆแล้วตามที่เขาไปทดลองนะกับอาสาสมัครในห้องแลบเนี่ยลดการเสียชีวิตได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนะครับลดการเกิดอาการรุนแรงได้ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่แน่นอนล่ะเมื่อมาอยู่ในสถานการณ์จริงเมื่อฉีดให้กับคนเป็นล้านเนี่ยมันก็มีตัวเลขการเสียชีวิตมีตัวเลขอาการรุนแรงอันนี้ต้องยอมรับความจริงนะครับว่าตัวเลขมันไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกแต่ก็สูงนะครับคนที่ฉีดวัคซีนส่วนใหญ่นะครับจะไม่เจออาการที่รุนแรงจะไม่เสียชีวิตแต่ก็มีครับไม่ใช่ไม่มีแต่มันก็ลดอัตราเสียชีวิตลดอัตราการเกิดความรุนแรงไปได้